สวัสดีค่ะ โอ้มดแดงก็เยอะด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเป็นห่วงกอไม้กุหลาบดงของป้ากอนี้นะคะ ป้าก็เลย เนื่องจากว่ามันห้อยลงมาจนจะถึงพื้นดินแล้วรากของมันก็ ออกมาแบบนี้ จะกินอากาศแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าถึงพื้นดินเขาไม่ใช่พืชที่จะกินดินนะคะ กินอากาศแล้วก็กิน อาศัยกินอยู่กับต้นไม้ข้างบนนี้นะคะ ทีนี้พอมันห้อยย้อยลงข้างล่าง มันก็จะ ไม่ออกดอกนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าดอกน้อยมากเนี่ยเขาความจริงแล้วเขาน่าจะได้ มีการพยุง ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเขาน่าจะได้มีการพยุง ให้เขาขึ้นไป เดี๋ยวป้าจะพยายามลองดูนะคะว่า จะช่วยได้แค่ไหนนะคะ นี้ก็คือมัด ป้าจะเอามัดขึ้นไปทีละช่อก็แล้วกันนะคะ เอา ที่กีดขวางออกก่อน มดแดงก็เยอะด้วยนะ เดี๋ยวป้าจะลองดูว่าจะพยุงเขาได้แค่ไหน เอาแค่นี้เนาะ ถ้าขึ้นได้แค่นี้ก็น่าจะโอเคอยู่ ป้าก็จะตัด ฟางนะคะ ตัดฟางออกให้ สามารถที่จะพอที่จะมัดได้ แต่ ลำต้นตัวนี้นะ ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะเนี่ย โอ้โห มันไม่ค่อยแข็งแรง อึ๊บ นี่ ว้าว ถ้าขึ้นได้ในระดับหนึ่งเท่านี้ ขอให้รากของเขาสามารถหย่อนลงไป โอ้โห นี่ยอดเน่านะเนี่ย น่าจะเกิดยอดใหม่มา เพราะว่าเขา ไม่ได้รับการพยุงให้ ช่อนี้สามารถห้อยย้อยลงมาได้นะคะ สำเร็จไป ช่อหนึ่งแล้วป้าก็จะมัดขึ้นรอบๆไป ช่วยชีวิตของเขา ป้าเปียกก็ แสวงหาเพื่อที่จะเอามาปลูกไว้ แล้วมันก็เมื่อก่อนเคยงามมากเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาชื่อว่ากุหลาบดงเนาะ ก็งดงามมากเลย ป้าต้องพยายามที่จะ ช่วยเหลือเขาให้ได้ นะคะ ถ้าไม่มีใครช่วยป้าก็ต้องทำเองนะคะ จะต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือต้นไม้เท่าที่ป้า หากพอจะทำได้นะคะ ป้าก็จะช่วยเขามัดขึ้นไปทีละช่อ ป้าไม่สามารถที่จะทำคนเดียวแล้วก็ มัดขึ้นทีละเยอะๆได้นะคะ ถ้ามีคนช่วยกันนะคะ มันก็จะสามารถช่วยจับฟาง แล้วมันก็สามารถที่จะขึ้นไปทีละเยอะๆได้ มันก็จะเป็นทรงพุ่มสวย อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้นะ ป้าเปียกก็คงจะทำได้ เพราะว่า วงแขนของป้าไม่ได้กว้างพอที่จะโอบรอบของ ช่อดอกไม้เหล่านี้ทั้งหมดนะคะ ป้าก็ อุ๊บสมมุติว่าพยุงขึ้นมาแบบนี้เนาะ ต้นไหนดีใส่ต้นไหนดีเอาใส่กิ่งนี้บ้างไหม ใส่กิ่งนี้บ้างเนาะ ดูลักษณะที่ห้อยย้อยตอนนี้อยู่แบบนี้ แล้วป้าก็ อึ๊บ ช่วยพยุงขึ้นมาถ้าเท่านี้ได้ก็โอเคเนาะ นี่นะคะ ช่วยอันนี้แข็งแรงพอไหม ไม่เป็นไร อย่างน้อยป้าก็ เดินผ่านไปผ่านมา รอเวลาที่จะทำให้เขาขึ้นจากตรงนี้ตั้งนานแล้วก็ไม่มีเวลาสักทีนะคะ อึ๊บ มีแต่คนงานเยอะๆ เขาก็เลย จะผ่านพ้นฤดูกาลอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ขึ้นจาก กอดินกอหญ้าเลยเนาะ จะได้งามๆนะคะ หญ้า มันจะมีหญ้าที่อยู่ข้างล่างเนาะ ทำให้ ดอกไม้ที่จะ ห้อยย้อยลงมานี่มันก็ไม่ได้งามนะคะพี่น้อง ตอนนี้ป้าก็ช่วยขึ้นไปได้2ช่อเดี๋ยวเอานี่ออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยเกิดก็แล้วกันกิ่งของ ต้นเม่านะคะ เขาก็อาศัยอยู่กับกิ่งเม่าเนาะ ให้กิ่งเม่าชูช่อขึ้นข้างบน แต่อันที่มันบัง ดอกไม้สวยๆนี้ก็แต่งออกซะหน่อยเนาะ ความจริงแล้ว ต้นเม่านี้เขาก็ จะวายจะตายไปเยอะเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนี้เคยมีกิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ต้องตัดออกจากทางเดินนะคะ ว้าว สวยบ้างแล้วใช่ไหมคะ นี่ สวยบ้างแล้ว เพราะว่าขึ้นมาแต่ว่าป้าก็เป็นห่วงกังวลอยู่กับอันนี้อยู่นะเนี่ย ว่ากิ่งเขาจะแข็งแรงพอสำหรับที่จะรับน้ำหนักของ ช่อดอกไม้นี้ไหมนะคะ โอ้โห ดีจังเลย สดชื่นสดชื่นแจ่มใส เหมือนท้องฟ้าที่แจ่มใสไร้เมฆค่ะ ป้าที่โทษปะเปียก เก่งจังเลยตัวแค่นี้ วาซานหญิงชราหญิงชราแต่ว่าช่อนี้ป้าจะยังไม่แตะต้องมันเพราะว่า มันกำลังมีช่อดอกอยู่นะคะอุ้ยดูสิเนี่ย พอมาถึงฝั่งนี้นะคะ FC ป้าติโต มันก็จนจะหลุดออกจากต้นไม้แล้วเห็นไหมคะเนี่ยอุ้ยมันก็ตายไปซะเยอะเลยนะเนี่ย ตายไปซะเยอะเลย หลุดออกจาก โอ้ หลุดออกจากต้นไม้แล้วนะคะ ดีนะเนี่ยที่ไม่เจอที่มาเจอ ที่ป้าตัดสินใจที่จะช่วยเขาวันนี้ โอ้โหเห็นปะเปียกมาพี่น้อง ป้าอยู่ฝั่งนี้เด้อจ้าเด้อ ป้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ กำลังมัดช่อดอกไม้ซอยพยุงขึ้นอันนี้คือหลุดจากต้นไม้แล้วนะคะเนี่ย หลุดจากต้น เมาที่ให้เขาอาศัยอยู่นี่ถ้าป้าไม่มาเจอก็จะแห้งตายไปเลยได้เนี่ย ว้าว ไม่ใช่ธรรมดาได้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ ที่เราไม่มีเวลาดูแลเขาเขาก็จะตายไปตาม กาลเวลาจริงๆด้วย แต่ว่าเราต้องช่วยชีวิตนะคะ เราต้องมีการช่วยชีวิตเขาเนี่ยป้าก็ แค่มัดพยุงขึ้นมา เดี๋ยวให้รากของเขาที่หลุดออกจากต้นไม้ไปแล้วเนี่ย เขามีโอกาสได้มาเกาะเกี่ยว ต้นไม้อีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ ป้าก็จะมีทั้งตัดกิ่งแห้งออกนะเนี่ย ดู FC ป้าจะ กรรไกรแต่งกิ่งไม่ได้เอามาอันนี้เป็นกรรไกร กรรไกรเล็กที่สำหรับแต่งยอดนะคะ แต่งยอดแต่งราก ที่มันไม่ โอ้ เนี่ยถ้าป้าไม่มาพยุงขึ้นนี้ก็จะตายไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ FC พี่น้อง นี่หอมหอม เนี่ย ดอกเขาหอมด้วยนะคะ กุหลาบดงดูสิคะเนี่ย นี่เลย ดู กุหลาบดงของป้าตายไปซะเยอะเลยนะคะ หลายกิ่งเลยป้าก็เลยเอายอดที่เหลือจากกอสองสามกอนี้นะคะ มีดูสิเนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เนี่ยหลุดจากต้นเม่าแล้ว FC หลุดจากต้นเม่าแล้วนะคะเนี่ย ตายแล้ว ตาย ตายแหงแก่เลยเนี่ย ป้าต้องเก็บออกแล้วก็ช่วยมัดเขาขึ้นไปอีกทีนึงนะคะ คนอะไรน่ารักจัง แค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึกถึง มองทีไรใจเต้นตึกตุกตัก แก้มเธอมีรอยบุ๋ม โอ้โห ช่วยชีวิตไปได้สักด้านนี้แล้วนะคะ FC ที่น่ารัก เนี่ยป้าเปียกช่วยอ้อมไปด้านนี้ เดี๋ยวป้าเปียกจะช่วยมัดพยุงอ้อมไปด้านนู้น ไป เราไปดูกันอีกนะคะ